สวัสดีครับ พบกับ Kruchertsak Channel วันนี้ Kruchertsak ก็จะมาสอนวิธีการสร้างภาพเคลื่อนไหวแบบ Frame by Frame นะครับ วันนี้ Kruchertsak จะมาสอนวิธีการสร้างคนเดินตามตัวอย่างเลยนะครับ นักเรียนสามารถไปดาวน์โหลดภาพแม่แบบจากลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว ไปที่เมนูไฟล์ เลือก Import Import to Library นำเข้าไฟล์ภาพแม่แบบคนเดินเข้ามา คลิกมาที่ Library ดึงรูปภาพเข้ามา ปรับแต่งภาพพื้นหลังให้เท่ากันกับภาพแม่แบบ โดยการคลิกขวาเลือก Document กำหนดขนาดให้ได้เป็น 1,000 คูณ 300 คลิกโอเค มาที่ Property เลือกที่แม่แบบ กำหนดแกน x 0 แกน y 0 กด Enter ภาพพื้นหลังกับภาพแม่แบบก็จะเท่ากัน มาที่ Layer ครับ ตั้งชื่อ พื้นหลัง ทำการล็อก Layer คราวนี้ครูจะนำไทม์ไลน์จากด้านล่างขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับในคลิปนี้ แล้วครูก็จะทำการ resize timeline ให้ดูนะครับบล็อกนะครับของเฟรมตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เวลาเราวาดเราจะมองเห็นเฟรมได้ชัดขึ้นนะครับ ต่อไป ให้นักเรียนทำการสร้าง layer ขึ้นมาใหม่นะครับนักเรียนอาจจะตั้งชื่อว่าคนเดิน การวาดรูปนั้นนะครับ เราก็จะต้องมาดูถึง step การเดินของตัวแบบก่อนนะครับ โดยแม่แบบของเรานี่จะมีกำหนดนะครับ step การเดินไว้ถึง 8 step นะครับ ครูจะไม่นับ step ที่ 1 บวกนะครับ เพราะว่า 1 จะ 1 บวกเนี่ยจะเป็นเหมือนกันกับ step แรก ดังนั้นเราจะทำการวาดให้ได้ step ทั้งหมด 8 step นะครับคำสั่งที่เราจะใช้ในการวาดคือ ใช้ Line Tool นะครับในการวาดแขน ตัวขา เท้านะ กลมๆที่เป็นหัวเนี่ยเราจะใช้คำสั่งเครื่องมือ Oval Tool นะครับ2ตัวนี้นะครับ นักเรียนก็สามารถเลือกปรับ สีของ เส้นนะครับ สีของ เครื่องมือที่จะใช้ในการวาดได้ตามที่ต้องการนะ ครูจะใช้ สีแดงแล้วกันจะได้มองเห็นชัดเจน ถังสีก็เป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ มาลองวาดดูก่อน เส้นอาจจะ เล็กไปเราก็ลองกำหนดขนาดเป็น สัก8ลอง8ดู ถ้าใหญ่ไปก็ลดลงนะครับให้ได้ขนาด ประมาณ7นะครับ ครูขอซูมเข้าไปใกล้ๆหน่อย ขนาด200แล้วกันนะครับ โอเคนะครับเราก็ ทำการวาดนะครับใน layer ของคนเดินตั้งแต่เฟรมที่1เริ่มวาดโดยการ ลากมาอย่างนี้นะครับ ให้ดูตามข้อต่อของ ตัวแบบเป็นหลักแล้วกัน อย่างนี้นะครับ ให้แบบของเรานี่เป็นเพียง guideline นะครับ เป็นเพียง guideline ส่วนไหนที่ มันถลำออกมาอย่างนี้เราก็ใช้คำสั่ง selection tool นะครับในการดึง ส่วนหัวนะครับเราใช้ Oval Tool ในการวาด อย่างนี้ เมื่อวาดเสร็จแล้วนะครับในส่วนหัวที่เป็นกลมๆเนี่ย ให้นักเรียนทำการดับเบิลคลิกนะครับให้เกิดจุดไข่ปลาอย่างนี้ แล้วก็คลิกขวา Copy ไว้นะครับให้เก็บ ข้อมูลไว้นะครับ แล้วคราวหน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องวาดหัวซ้ำนะครับเราจะใช้คำสั่ง วางเลยนะครับ โอเคอันนี้แบบที่1เราก็วาดได้แล้วนะครับ ให้นักเรียนใช้คำสั่งคลิกขวา กดคำสั่ง insert blank keyframe การ insert blank keyframe คืออะไรก็คือการ สร้าง layer ใหม่โดยไม่มีข้อมูลใน layer นั่นเองนะครับหมายถึงว่า layer เปล่านะครับ ถ้า layer ไหนที่มีข้อมูลก็จะมีจุดสีดำนะครับถ้า layer ไหนที่ไม่มีข้อมูลก็จะมีแค่เป็นกลมๆนะครับแต่ไม่มีสีดำด้านในนะครับตามตัวอย่าง คำสั่งคีย์ลัดของ insert blank keyframe คือ คำสั่ง F7 นะครับ ที่คีย์บอร์ด ต่อไปเราจะวาดที่เฟรมที่ 2 นะครับ โอเค ถ้าเราต้องการดูรูปแบบของเฟรมที่ 1 ไปด้วยนะครับ นักเรียนก็สามารถใช้งานคำสั่ง ได้หลายคำสั่งเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่ง Union Screen ตรงนี้นะครับ หรือคำสั่ง Union Screen Outline มันก็จะเป็นรูปเส้นนะครับ ครูจะใช้คำสั่งนี้ดีกว่า Multiply Edit Multiply Frame นะครับ จะได้เห็นเฟรมที่ 1 ว่าวาดไปแล้ว พอมาถึงเฟรมที่ 2 ตรงนี้นะครับ ครูก็กด Ctrl V นะครับ หรือคลิกขวา Paste in Center ก็ได้นะครับ เราก็จะได้หัววงกลมที่เราวาดไว้มาอย่างนี้ โดยเรา Copy ไว้ตั้งแต่เราวาดในเฟรมที่ 1 ไปแล้ว เราก็เอา Line Tool มานะครับ แล้วก็มาวาด ประมาณนี้นะครับ ถ้าพลาดก็กด Ctrl Z นะครับ นักเรียนก็ลองฝึกนะครับ ถ้าใหม่ๆเนี่ยเราก็ยังจะไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะถ้าเราฝึกบ่อยๆนะเราก็จะเป็นนะครับ แต่อย่าลืมทุกครั้งนะครับ เวลาเราวาดเสร็จนะครับ เราต้องกดปุ่ม insert blank keyframe ทุกครั้งนะครับ บางทีนักเรียนจะชอบวาดไปเลยนะครับ ดังนั้นนักเรียนต้องคำนึงว่าต้องกด insert blank keyframe เมื่อวาดเสร็จทุกเฟรมแล้วนะครับ อย่างนี้นะครับเราก็จะได้มาเป็นเฟรมที่3นะครับ เฟรมที่ 3 แล้วก็มาวาดในส่วนของสเต็ปที่ 3 กดครูจะใช้คำสั่ง Ctrl V เลยนะครับ เพื่อเอาหัวกลมๆมาโอเค แล้วก็เอาเส้นมานะครับ ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยไปเติมทีหลังนะครับ วันนี้เราเอาพื้นฐานก่อนว่าการวาดสเต็ปการเดินเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ ต่อไปก็ครูจะใช้คำสั่ง F7 นะครับ สเต็ป4 กด Ctrl V นะครับเอาหัวมาก่อนแล้วก็มาวางลงไป แบบนี้เอาเส้นมานะครับ แป๊บเดียวครับวาดแป๊บเดียวนะครับ โอเคครับ F7 Ctrl V ครับ ดึงเลื่อนมานิดนึงครับ F7 ครับ step ที่ 6 ค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับ F7 step ที่ 7 นะครับ Ctrl V ตอนนี้ก็วาดมาถึงตัวสุดท้ายแล้ว เป็นตัวที่ 8 นะครับ โอเคครับ ก็ครบทั้งหมด 8 ตัวแล้วนะครับ เราก็มาลองมาไล่ดูว่า มีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ครูก็ปิดคำสั่ง edit multiply form เลยนะครับ ปิดไว้ โอเคนะเมื่อเราได้ครบทั้งหมด เดี๋ยวครูอนุญาตซูมออก 100% โอเค เราก็ลองกดเลื่อนเฟรมดูนะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำให้ ตัวละครของเราเนี่ยมีการ step การเดินนะครับ ให้นำมาอยู่ รวมกันอยู่ที่ตรงกลางโดยใช้คำสั่ง นะครับตอนนี้เรายังอยู่ที่เฟรมที่ 1 นะครับ มาที่คำสั่ง align horizontal type ตัวนี้ครับ ปึ๊บ สังเกตว่า layer นะครับจะมาอยู่ที่ จะสังเกตว่าเฟรมที่1นะครับจะมาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ แต่สังเกตว่าหัวมันจะแบบเบี้ยวๆหน่อยนะนักเรียนก็ปรับนะ ปรับหน่อย ให้หัวมันอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ มาที่เฟรมที่ 2 ก็ทำเหมือนกันครับ ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบทั้ง 8 เฟรมนะครับ ก็ลองเช็คดูนะครับว่าส่วนใดที่มันผิดเพี้ยนไปนะครับ นักเรียนก็ ปรับแต่ง โอเค ให้ทุกส่วนเลยนะครับ อยู่ตรงกลาง ครูลองกดคำสั่ง Ctrl Enter ดูเพื่อรันเห็นไหมครับ ก็จะมีการเดินแล้วแต่สังเกตว่าเดินไวมากเลยนะครับ ไวมาก background เมื่อนักเรียนสามารถวาดเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถ ลบทิ้งได้เลยนะครับ ครูก็จับลากลงถังขยะอย่างนี้ได้เลย นะ รันดูอีกที ครับ ถ้าเดินไวก็เหมือนเดิมครับ คลิกขวา Document เลือกที่ Frame Rate ลองลดเฟรมลงเหลือครูจะทดสอบ 10 แล้วกัน frame rate 10 นะครับ ก็จะเดินช้าลง ประมาณนี้ครับ วิธีการวาด frame by frame คนเดินนะครับ การ์ตูน Animation นะครับ เราวาดโดยการใช้แม่แบบนะครับ ก็จะเห็น step การเดินทั้ง 8 แบบนะครับ นักเรียนก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ นำไปต่อยอดได้ ถ้านักเรียนจะต้องการวาดแบบเป็นเรื่องนะครับ เป็น story ก็สามารถนำเทคนิคนี้ไปวาดได้นะครับ สำหรับวันนี้ Kruchertsak ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ให้นักเรียนไปฝึกทำกันด้วยนะครับ